สุขสบายดีจ้า สบายดี FC ทุกท่านทุกคน ตอนนี้กำลังปิ้งปลา ทักทาย FC ผู้อยู่ฝั่งไทยเด้อ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อน ปิ้งสี่หีบ หีบละสองโต ปลาขาวที่งมเอาอยู่ไฮ่นาเมื่อวานนี้ อ้าว มื้อนี้เอามาเป็นอาหารเนาะ อาหารบ้านเฮา สิเด็ดผักตำถั่วนำ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูตำถั่ว ปิ้งปลา อาการลุงเพียงก็ดีขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง อาการลุงเพียง มื้อนี้สาวเขามาซอยอีกได้มื้อนี้ ส่วนสาวนกนะ ไปเกี่ยวข้าวน้ำมันป้า ป้าก้อนเงินอยู่ศรีสว่าง ไปเกี่ยวข้าวนำป้าก้อนเงินเพิ่นจ้างมื้อนี้ ไปแต่เช้าๆ พุ้น ถามข่าวเอา <laughs> เพิ่นจองแฮงงานไว้แต่มื้อก่อนพุ้น ก็เลยไปเนาะ เพิ่นจองไว้ล่วงหน้าหั้นนะ บอกว่ามื้อนั้นมื้อนี้ สาวนกกับผัวไปมื้อนี้ ไปแต่เช้าแน่ สิไปเลาะนาว่าซั่น เลาะนาแล้วก็สิไปรับจ้างเลย ป้าก้อนเงินอยู่ศรีสว่างพุ้น ดนๆ ก็จังได้เห็นเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มีการมีงานมีเวียกจังได้เห็นกันกับป้าทางศรีสว่างเฮา ผักกะเตรียมล้างไว้ มื้อนี้สิมีเฒ่าเทิน เบิ่ง ไม่มีสี่คนหนึ่งตัว ตำจานเดียวก็พอ ดี หอมดี โถ่ สุดยอดอาหาร
บักใหญ่ได้เลย
บักใหญ่จะมันไปธุระสิได้กับเพื่อนมัน
เออ
จะไปกับไผบ่แพงจะกับไผเนี่ย
อืม
จะเข้าไปใส่แล้ว
อืม
จาก บ่ได้ถามอีนาง
อืม
ไปกับบ่ได้กินปลาแสบน้ำเฮา <laughs> ของแสบ ของแสบหายากบ่มากินน้ำเฮาแห่งดีแล้ว หวานเฮา4 คน 5 คน คมขี่อำลำหาใช้ได้วะ
ปลาใหม่ๆสดๆบ่เงือกงง
แซ่บเลย
เสียแต่ บ่ได้มาปิ้งโลดเนาะเฮ้ย
เว้ยทำนี่ก็ดีละ
ตอนนี้ก็จำปิ้งโลดแล้วบ่
เว้ย มันสุดยอดเลยเฮ้ยมันสดๆเลยนะ ยังเคี้ยวอยู่
โอ้คือมาห่อนแห้งเด้
โอ้โห
แม่จ้าลืมเกิดหมด ทำให้มือว่าตักตีนนี่ว่ะ กัดโลดกัดหมุนโลดว่าน้ำเลยว่ะ
ปลาดำขึ้นมาเลย
แล้วบอกมันลืม เจ็บแค่นี้ขนาดเป็นน้ำงามตีน
เฮ้ยปิ้งปลาเขาให้มันเย็นอย่างแกะหรือแกะต้นหอน
ให้มันเย็น
นั่นน่ะบอก พ่อมันจึงติดเนาะ มันพิษสูตร
หอม
อะไรปิ้งปลาอะไร
บุขึ้นนะ
อย่าบอกได้เอาอะไรนี่นะ
ว่านี่แหละห่วงบ่ให้ปลาดำเห็ดกิน้
โอ ย
เอาไว้สู่นะเสาเขากินว่ะ
อัน พอได้จะไปลอยเฉพาะจะว่าม่วนเด้ม่วนเด้เนาะ
หวานมันม้วนกูจะว่าได้ชิ
เออ น้อยน้อย
ฮะ
เมื่อวานนี่ฮะกุ๊กจนสิเป็นวินน่ะบ่ได้แท้อยู่หัวปลาดำ
เอาคอยก็ว่าเห็นอยู่นะฮัน
ค้อนกูอยากใส่หัวมันเด้ว่ะถามมันบ
เห็นอยู่นะฮันเพราะว่า
่
กูจะมาหัวจะเหนียวหยอด
เจ้าถามว่าเพราะว่า
เพิ่นจะเหนียวเหี่ยว่านี่นะ
เขาจะถามเพราะว่าอัน กุ๊บเต้งเพราะว่าเอ้าว่ะ
กุ๊บเต้งถามกับกุ๊บเต้งห่วยเอ้ยเมื่อยหาเลยเอ้ยย่างไปเบิ้งบาดนี่กุ๊บเพิ่นพันไล่ๆบาดนี่ค้อนกูอยากใส่หัวมันเด้ว่าเมื่อยว่านี่เนาะ
สบายดีพี่น้อง คอยว่าเห็นอยู่นะมันจะไปใส่
เพิ่นจะเหนียวหยอดเมื่อวานเพิ่นหัวจะเหนียวหยอดเฮ้ย
วะ อาจารย์ถามว่า เห็นกุ๊บเต้งบ่บ่อันกุ๊บ่เต้งว่าซั่น
บ แล้วก็งมปลาเสยอยู่
เอ็งบ่จักว่ากุ๊บอยู่หัวเต็งจังเว้ย
เฮ้ย
ก็ว่ากุ๊บเต็งกุ๊บเต็งอยู่ปลาเมียน่ะ
เอากับตอนเช้านะเอากุ๊บหอยศอกแล้วผัดไปหากุ๊บเดกุ๊บเดลุงติ่งว่าเป็นนักแล้วลุงติ่งว่ากันนี่นกก็ว่านักเติบแล้วหน่อยเดียวจ้ะ บ่นั่นไงกุ๊บกุ๊บไผเห็นกุ๊บขอยไผเห็นกุ๊บข่อยย่างเลาะหวนอยู่แท้น่ะบ่ได้บัดหอยศอกไว้อยู่
เออ
โอ้ยมันก็จะประดำแล้วเอาใส่หัวไว้ว่าบ่เห็นบ่เห็นเนี่ย
บ่ถามเนี่ยก็บ่
เออ
บ่แม่นต้องใส่กรุ๊ปเองบ่เฮ้ยว่ะสมองเฮาก็บ่ถีบคือกันนะ
อ่า
เพิ่นว่าบ่นะกรุ๊ปเองก็ว่ากรุ๊ปเพิ่นมีสองหัวบ่ว่าจังคือสีเดียวกับของเฮาว่ะ
อ่า
เอาแต่มีเท่าเห็นในผลเขากระเรื่องเยอะอยู่เห็นอยู่หน้านะเห็นอยู่หน้านะอยู่
ปัญญาไปเบิ่งกรุ๊ปเพิ่นปัดถอดไว้ในตอเพื่องไล่ๆ หมวยค้อนกูจะใส่หัวมันเด้ว่าเอากรุ๊ปหมูไปใส่ว่ะ จะบ่หัวหมู่วานนี่
โอ้ได้ยังวะ
โพดโพได้จิว่าลงแท้ลงว่า
ชื่อๆอยู่เว้ย
โว้ย หาจนสามลบเว้ยเมื่อยก็เมื่อย นั่งนกนั่งเขาก็จนเมื่อป่าครอบหากุบ
สมองกูซ่านะวะ
<laughs>
ซ่า
เอาเกิบลุงเพียงไปกันยังหาบ่เห็นเลยหาประดำน่ะ
เออ
จักเอาไปปลาใส่
จักบ่จัก
โอ้ย
สงสัยอยู่เดี๋ยวนี้สงสัย
สงสัย ตำถั่วก่อนพี่น้องบัดนี้ น้อย ตำถั่วพี่น้องเอ้ย ตำถั่วก็เอาใจคนอันที่ขาล่ำบ่กินปลาแดก ใส่น้ำปลาเอา แซ่บน้ำกัน สาวเขาบ่กินปลาแดก เอาน้ำปลาเอา
สงสัย
มันจังบ่หลายจาน แซ่บคือเก่าคือเดิม อาหารบ้านเฮามันก็แซ่บอยู่สั่นละเนาะ เบิ่งท่านั่งก็แซ่บละละละ <laughs> ฝีมือป้าเม้าละ กินแล้วจึงมาเก็บ เสไว้ก่อน ใส่หน่อย บุข้าวแกะเบิดหน่อยเข้าบ่ทันมาเนาะ เอาไว้จักสองเตา วันนี้ใครไม่มาก็แปลว่า
อด
อด <laughs> ใครไม่มาก็อดนะ เนี่ยมันน่ากินมากเลยเนี่ยโอ้โห สุดยอดสุดยอด น้อยย่อเอาผ้าขาวเนี่ยเนาะ เรียกแกะก่อน เถอะ ไอ้ลุงเพียงกินน้ำก็ได้ตีมือนี่ ไป เกลือกระแสบย่างกระแสบมันจะหิว
กินที่เก่าบ่
ที่เก่า ทั้งพุ่นก็ได้น้อยทั้งกลางบ่
นี่บ่
หมกนี่เสิงประตูนี่มันจังสว่าง มันจังเย็นลมโชยๆเอาคลิปนี้ป้าเมาจะขอจบไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเมาเลยเด้อ คลิปทำอาหารก็สำเร็จเสร็จสิ้น เหลือแต่กินนะมัน ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจว้าย ขอบคุณทุกคนขอบใจทุกคนจ้าบ๊ายบาย